สายน้ำที่มีคุณค่าที่ว่าเลี้ยงชีวิตมา ที่ตำบลนี้ที่จะใช้น้ำตรงนี้อยู่การทำกินล่องเรือขนส่งสินค้าทุกอย่าง ภาคเกษตรผสมผสานทำนาเพื่อเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียง ก็อาศัยหัวใจสำคัญคือตรงนี้ก็ต้องมีสายน้ำที่ยั่งยืนอะ
ตอนสมัยปู่ย่าตายายที่ว่าเอาน้ำมาใช้แม่น้ำน้อยทุกอย่างที่เราประคองอยู่ได้คือแม่น้ำน้อยณวันนี้เราก็อาศัยแม่น้ำน้อยเป็นหลัก
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่มีแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีแม่น้ำสแกกรังไหลมาบรรจบเหนือเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งลำน้ำสาขาที่สำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นก็คือแม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยเป็นหนึ่งในแม่น้ำสาขาที่แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาณตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทโดยไหลผ่านอำเภอบางระจันอำเภอค่ายบางระจันและอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีจากนั้นไหลผ่านไปยังจังหวัดอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนจะไหลลงไปบรรจบรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้งที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับแม่น้ำน้อยเป็นแม่น้ำที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีโดยมีความยาวประมาณ 169.10 กิโลเมตร
ดังนั้นเพื่อให้การบริหารจัดการแม่น้ำน้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด จึงต้องมีโครงสร้างในการบริหารจัดการน้ำซึ่งประกอบด้วยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาในพื้นที่ลุ่มน้ำน้อยที่มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันรวมทั้งสิ้น 4 โครงการด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่ปากแม่น้ำน้อย ได้แก่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบรมธาตุโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชันสูตรโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่โดยมีพื้นที่โครงการทั้งสิ้นประมาณ 1,430,000 ไร่ คิดเป็นพื้นที่ชลประทานประมาณ 1,230,000 ไร่ ซึ่งทั้ง 4 โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการชลประทานเจ้าพระยาใหญ่ โดยจะครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของจังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบรมธาตุตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำน้อย ตำบลชัยนาท อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2495 แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2507 บริเวณหัวงานจะมีประตูระบายน้ำ1แห่งจำนวน 4 บาน ขนาดกว้าง 6 เมตร สูง 6 เมตร ลักษณะของประตูระบายน้ำเป็นชนิดบานโค้ง นอกจากนี้ยังมีประตูน้ำเพื่อการคมนาคม1แห่ง การบริหารจัดการน้ำจะเป็นระบบส่งน้ำรับน้ำโดยตรงจากแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถระบายน้ำสูงสุดได้ถึง 260 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เข้าสู่คลองส่งน้ำสายใหญ่ 3 สาย กระจายสู่พื้นที่ชลประทานจำนวนทั้งสิ้น 367,900 ไร่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชันสูตร เป็นอีกหนึ่งโครงการส่งน้ำที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกให้กับประชาชน บริเวณหัวงานโครงการจะเป็นประตูระบายน้ำบางระจันในการทำหน้าที่เป็นอาคารทดน้ำที่กิโลเมตรที่ 42 บวก 400 เมตร ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2498 โดยมีประตูระบายน้ำจำนวน 4 บาน กว้าง 6 เมตร สูง 6 เมตร สามารถระบายน้ำสูงสุด 260 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขนาดพื้นที่ 549,813 ไร่ มีพื้นที่ชลประทานทั้งหมด 410,724 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 56 ตำบล 15 อำเภอ 5 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณี ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ 74 บวก 600 เมตร ของแม่น้ำน้อย หมู่ที่ 7 ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง โครงการนี้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2494 และแล้วเสร็จสามารถดำเนินงานระบบส่งน้ำและระบายน้ำในปีพุทธศักราช 2498 เป็นประตูระบายน้ำจำนวน 4 บาน กว้าง 6 เมตร สูง 10 เมตร สามารถระบายน้ำสูงสุดที่ 260 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีพื้นที่ชลประทานทั้งหมด 181,639 ไร่ โดยครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของ 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณกิโลเมตรที่ 127 ของแม่น้ำน้อย มีประตูระบายน้ำจำนวน 3 บาน ขนาดกว้าง 6 เมตร สูง 6 เมตร สามารถระบายน้ำสูงสุด 120 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีพื้นที่ครอบคลุม 3 จังหวัด 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอป่าโมก อำเภอผักไห่ อำเภอบางซ้าย อำเภอเสนา อำเภอบางบาน และอำเภอบางปลาม้า โดยมีพื้นที่ในเขตชลประทาน 52,465 ไร่ แบ่งเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 115,708 ไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี 35,530 ไร่ และจังหวัดอ่างทอง 1,227 ไร่
สมัยก่อนก็คือบางแปลงน้ำไม่ถึงก็ต้องรอน้ำฝนหว่านข้าวก็หว่านแบบไถแห้งแล้วก็หว่านไปฝนตกมาก็อาจจะขึ้นดีบ้างไม่ดีมั่งก็แล้วแต่โอกาสเนาะบางแปลงอาจจะแบบข้าวไม่งอกฝนไม่ดีหรือหว่านไว้ฝนไม่ตกตอนช่วงเป็นเม็ดก็ข้าวเขาเรียกสมัยเขาเรียกละอุข้าวฝ่อก่อนงอกไม่ได้ฝนไม่ยอมตกแต่มอมามีชลประทานมาตรงนี้ปุ๊บจัดเป็นโซนว่าเข้าซอยนั้นแปลงนั้นแปลงนี้ได้จากที่ว่าทำนาได้ปีละครั้งหรืออาจจะไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือ2 ครั้งได้บางคนก็3 ครั้งก็มี
ที่ฟาร์มตัวอย่างหนองลาดก็ได้นำน้ำจากแม่น้ำน้อยมาทำการเกษตรเกี่ยวกับด้านการประมงการเลี้ยงสัตว์ โดยปกติฤดูน้ำหลากนะครับทางแม่น้ำน้อยได้ผันน้ำเข้าในโครงการฟาร์มนะครับก็มากักเก็บเหมือนเป็นแก้มลิงไว้ ทุ่งตรงนี้นะครับมันเป็นทุ่งรับน้ำพอเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำเลยตอนนี้ทางชลประทานก็ได้ทำเป็นคลองเป็นคูบ้างนะครับเพื่อผันน้ำตอนที่น้ำเยอะมาเก็บกักเก็บไว้ที่โครงการ พอเวลาหน้าแล้งนะครับก็สามารถที่จะปล่อยให้เกษตรกรทำอย่างอื่นได้นะครับสภาพปัจจุบันในบริเวณรอบโครงการก็ไม่มีเรื่องประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับด้วยการที่นำน้ำจากแม่น้ำน้อยมากักเก็บไว้ที่นี่ครับ
ตลอดเส้นทางแม่น้ำน้อยได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอารยธรรมโบราณแห่งลุ่มน้ำซึ่งปรากฏหลักฐานสำคัญก็คือโบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อยบริเวณวัดพระปรางในอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พิพิธภัณฑ์เตาแม่น้ำน้อยที่ยังคงเหลือร่องรอยของเตาเผาโบราณพร้อมทั้งยังจัดแสดงแบบจำลองเตาเผาแม่น้ำน้อยและตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผาที่พบภายในบริเวณนี้ นอกจากนี้แม่น้ำน้อยยังเป็นสายน้ำแห่งศรัทธาที่ผู้คนมักนิยมเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของอำเภอวิเศษชัยชาญเช่นวัด400วัดไสยืด วัดน้ำพุสิทธาราม และวัดบางจัก และนี่คือหนึ่งความสำเร็จของสำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทในการดำเนินงานบริหารจัดการน้ำแม่น้ำน้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำพาความอุดมสมบูรณ์คืนสู่ประชาชนให้ทุกวิถีชีวิตยังดำรงอยู่เคียงคู่สายน้ำต่อไป ถึงแม้จะผ่านไปหลายทศวรรษจากรุ่นสู่รุ่นสำนักงานชลประทานที่ 12 จะยังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในการจัดสรรน้ำเอื้อประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืนตลอดไป สำนักงานชลประทานที่ 12